มากันที่ทางเทศบาลนครนครราชสีมาค่ะ ได้จัดทำโครงการสร้างสรรค์งานศิลป์ถิ่นย่าโม เมื่อปี 2546 นะคะ ก็มีการนำเอาศิลปินแห่งชาติ ศิลปินชั้นเยี่ยม ศิลปินอิสระนะคะ ศิลปินส่วนภูมิภาคและศิลปินท้องถิ่นจำนวนทั้งหมด 64 ท่านด้วยกันตอนนั้นนะคะ มาจัดแสดงผลงานให้ประชาชนทั่วไปได้รับชม แล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองโคราชด้วยค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 5 อาคารกาญจนาภิเษกเทศบาลนครนครราชสีมา นายณัฐชัย ธนกนกนนท์นะคะ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมา ได้เป็นประธานพร้อมด้วยนายทวีศักดิ์พันธ์วิเศษศักดิ์ ปลัดเทศบาลและคณาจารย์ค่ะ ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านศิลปะ เข้าร่วมเปิดการจัดรายละเอียดภาพวาดนะคะ สร้างสรรค์งานศิลป์ถิ่นย่าโม ประจำปี 2564 ค่ะ
โดยเทศบาลนครนครราชสีมาได้จัดทำโครงการสร้างสรรค์งานศิลป์ถิ่นย่าโม เมื่อปี 2546 มาแล้วนะคะ ซึ่งในครั้งนั้นก็ได้นำเอาศิลปินแห่งชาติ ศิลปินชั้นเยี่ยม ศิลปินอิสระ ศิลปินส่วนภูมิภาค และศิลปินท้องถิ่นจำนวนทั้งหมด 64 ท่าน ได้แก่สวัสดิ์สันติสุขตันติสุข ทวีรัชนีกร สราวุธดวงจำปี ศาสตราจารย์ดร.สามารถจับโจร มาสร้างผลงานศิลปะผ่านภาพวาดท่านละ4ภาพ และมอบให้เทศบาลนครนครราชสีมา 1 ภาพค่ะ โดยให้ศิลปินแต่ละท่านได้ถ่ายทอดความเป็นโคราชตามมุมมองของตัวศิลปินเอง ในแนวคิดที่ว่าเมืองโคราชในความรู้สึกนึกคิดเป็นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีคนเอ่ยถึงโคราชจะนึกถึงสิ่งใดเป็นสิ่งแรกค่ะ
แห่งนี้นะคะ การสร้างงานศิลปะก็เพื่อจัดแสดงให้ประชาชนทั่วไปได้รับชม และก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองโคราช ปัจจุบันมีภาพวาดจำนวน 72 ภาพ ทางเทศบาลนครนครราชสีมาได้เล็งเห็นถึงคุณค่าของภาพวาดเหล่านี้ ซึ่งมีอายุ 18 ปีนะคะ จึงได้เรียนเชิญคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ได้แก่ศาสตราจารย์ ดร.สามารถจับโจร อาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชยารัตน์ จุนสุคน อาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นายมงคลกลิ่นทัพ อาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นายนิกรเขตสะน้อย ครูโรงเรียนเทศบาล1บุรพาวิทยากร และนางจุติพรจันเผือก ครูโรงเรียนเทศบาล4เพาะชำ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ ต่อการที่จะประเมินราคาภาพวาดในครั้งนี้ เพื่อจะทำทะเบียนทรัพย์สินตามระเบียบต่อๆไปค่ะ โดยจะนำภาพขึ้นแสดงครั้งละจำนวน 10 ภาพ จากนั้นก็จะมีการให้ทางคณะกรรมการได้รับชม และก็ร่วมกันพิจารณาประเมินราคาภาพวาดตามลำดับจนครบทั้ง 72 ภาพค่ะ